ชื่อเล่นชื่อตั้งนะครับ ชื่อจริงชื่อ Sirabordinr ศิระธานันท์ นะครับ รับบทเป็นเสี่ยปาน เป็นเสี่ยสายเปย์เป็นเกย์แด๊ดดี้ นิสัยของเสี่ยปานจะเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างดีนะครับ Wayufilm เนี่ยกล้านำเสนอ อาชีพ ของเด็ก N ซึ่งเป็นอาชีพที่อาจจะเป็นอยู่ในมุมมืดมุมสลัว นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพนี้ก็ยังมีเกียรติและมี ศักดิ์ศรีเหมือนกับคนทั่วไปครับผมฮะ จะเข้าใจเด็ก N มากขึ้น เด็ก N ที่มาทำงาน N เนี่ย เป็นทั้งเด็กที่ทำงานเอ็นด้วยเหตุผลหลายอย่างต่างกัน เป็นทั้งที่เด็กที่มีปัญหาทางครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่มีเงินแล้วก็มี ดูเรื่องนี้แล้วจะรู้สึกว่ามัน คุณจะเห็นธรรมะอีกข้อหนึ่ง I would like to thank you all the fans in the world, all of you, and because of your support that we have this movie. And I was in the movie too, and then I would like to thank you because if you don't donate for us, so this movie won't happen. So if you have chance to come to Thailand or visit Chiang Mai, contact Wayufilm and visit us here.